BaoYoungBlood BaoYoungBlood ดนตรีสร้าง
โครงการดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตโดยมูลนิธิคาราบาว สนับสนุนโดย Start Plus เครื่องดื่มเกลือแร่ผสมซิงค์
และคุณกำลังอยู่กับรายการ BaoYoungBlood ดนตรีสร้างคุณค่าชีวิต รายการประกวดดนตรีเยาวชนโดยบทเพลงคาราบาวครับ ถ้าหากพูดถึงเพลงเพื่อชีวิต พวกเขาบอกว่ามันอยู่ในสายเลือดของลูกหลานชาวใต้อย่างพวกเขาวงนี้ งั้นจะรอช้าอยู่ทำไมครับ ไปพบกับพวกเขากันเลย
สวัสดีครับ ผมแม่พี่น้องทุกคน
พวกเราวงบรรเจิดพาราไดซ์พวกเราเป็นนักศึกษาราชภัฏสงขลา
บทเพลงแรกที่เป็นบทเพลงเพื่อชีวิตก็รู้จักวงแรกก็คือวงคาราบาว
รุ่นพ่อรุ่นแม่
ก็เขาฟังกันมาตั้งแต่นู่นนะฮะตั้งแต่เรายังเล็กๆ แล้วก็มันก็อยู่ในหัวเราตลอด
พูดถึงคาดหวังไหมในรายการนี้นะครับในการแข่งขันก็คาดหวังว่าจะเข้าจนถึงรอบลึกที่สุด แต่ว่าที่มาตรงนี้อยากจะสร้างความสุขให้กับ คนดูมากกว่าฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวใต้ด้วยนะครับช่วยส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับพวกเราด้วยนะครับกับบรรเจิดพาราไดซ์นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้มาโชว์เพลงอะไรครับ
วันนี้มาโชว์เพลงลงวัดครับ
ลงวัด
ลงวัด
ครับ
ลงวัด
ลงวัดครับ
พร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้วครับ
ครับ พร้อมแล้วเชิญครับ
ขอบคุณครับ
ขอเสียงให้พวกเราบรรเจิดพาราไดซ์ได้ไหมครับพ่อ จนป่านนี้ไม่มีวี่แวว เป็นไปแล้วทั้งหญิงและชาย บางก็แรปบางก็เป็นร็อก เต้นท่าช็อกท่าชักท่าโชว์ เกิดเมืองนี้ใช่เกิดเมืองไหน เกิดเมืองไทยก็เต้นอย่างไทย เต้นรำวงสามชาเอาไหมเต้นตามประสาคนไทย ผิดหวัง นิดหน่อย ก็น้อยใจในความเป็นไป ไม่รู้ว่าเมื่อไร คนไทยจึงจะรักของไทย รัฐบาลผู้น่าสงสารก้มหน้าทำงานยังสู้พ่อค้าไม่ไหวเอาแรปเอาร็อกล้างมองคนไทยค้าขายกำไรลูกหลานช่างมันรัฐบาลผู้น่าสงสารต้องไปดูงานถึงรัฐบาลเวียงจันทร์ทั้งแรปทั้งร็อกเข้มงวดกวดขันเพราะกลัวลู กหลานเขาหลงวัฒนธรรม ขอเสียงตบมือหน่อยได้ไหมครับผม เชื่อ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  เฮ้ เฮ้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  ความเป็นไทยยังยืนมานมนานนับพันปี แต่วันนี้กำลังจะถูกล้อมละลาย เฮ้ เฮ้ความเป็นไทยในสายทานแห่งโลกาวินาศ มีโอกาสจะล่มสลายเพราะนายทุน เฮ้ เชื่อเรื่องของแรปเป็นเรื่องคนดำ เรื่องของร็อกเป็นเรื่องคนขาวอยู่เมืองนี้มีแต่ไทยลาวกินข้าวเจ้าข้าวเหนียวผิดหวัง เล็กน้อยน้อยใจในความเป็นไทยไม่รู้ว่าตอนไหน คนไทยถึงรักของไทย รัฐบาลผู้น่าสงสารผมน่าทำงานยังสู้พ่อค้าไม่ไหวเอาแรปเอาร็อกล้างหมอคนไทยค้าขายกำไรลูกหลานช่างมันรัฐบาลผู้น่าสงสารต้องไปดูกันถึงรัฐบาลเวียงจันทน์แรปทางร็อกเข้มงวดกวดขันเพราะกลัวลูกหลานเขาหลงวัฒนธรรม ของตน ขอบคุณครับ
บรรเจิดพาราไดซ์มาหน้าเวทีเลย
ข้ามาใจอะลูก
เหนียวไก่มาทำไมวะครับ
คือตามหาเหนียวเกย ผมกลัวหายครับ
อ๋อ
อ๋อเจอแล้วกลัวหาย
วงนี้นะครับจริงๆแล้วมีพร้อมทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการร้องดนตรีหรือขนาดว่ามุกตลกเขาก็ยังมีซึ่งรวมแล้วเนี่ยเป็น entertainer ที่ดีมากๆวงหนึ่งเลยนะครับ
ครับ
กับคะแนนที่คณะกรรมการให้วงคุณวงแรกที่ได้ 11 คะแนนนั่นถือว่าสูงมากๆแล้วนะครับคุณขาดแค่คะแนนเดียวเท่านั้นก็จะได้ perfect score เลยไปสู่ semi final ความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
เหลือหน่วยหนึ่งแล้วถ้าหน่วยอันขึ้นนั่น
อ้าย
พี่พลพลแปลนิดนึงครับ
ถ้าขึ้นมาอีกคะแนนหนึ่งเนี่ยหน่วยนี้หน่วยนี้หน่วยเนี้ย
อ๋อถ้าหน่วยยังขึ้น
ถ้าหน่วยนี้ขึ้น
อ๋อหน่วยยังขึ้นนี่คือ1คะแนนขึ้น
1คะแนนนี่
ถ้ามีอีกหน่วยเดี๋ยวผมให้เหนียวไก่
คนแรกที่ให้4คะแนนเต็มมาก่อนเลยดีกว่ากับพี่เขียวเชิญครับ
โอ้โหอร่อยเนาะอร่อยอร่อยจังหู้เลย
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวจริงๆครับ ไม่ว่าจะประสบการณ์ดนตรีของพวกเขาที่เล่นนะความสามารถดนตรีเฉพาะความสามารถเฉพาะทางของแต่ละคนนะครับ สมบูรณ์แบบครับวงนี้ถือว่าสุดยอดนะครับ
ขอบคุณครับ
พี่พลพลครับคนที่2ที่ให้4คะแนนเต็มครับ
ผมชอบมากเลยครับ
แงกแงกพร้อมกันอีกทีได้ไหมครับ
one two three four
ผิดหวัง เล็กน้อยน้อยใจในความเป็นไป
มันน่าดูมันสนุกแล้วก็มันกลายเป็นแบบว่าทุกคน entertain พร้อมๆกันพร้อมนักร้องร้องชัดเจนมากร้องได้ดีนะครับฉะฉานดีมาก
ขอบคุณครับ พี่แมวครับคนนี้เขาเหนียวไก่พี่เหนียว1คะแนนนะฮะ
ผมนี่เจ็บใจมากเลยนี่
คนอีสาน
วันก่อนผมซื้อเหนียวไก่มาผมวางไว้หน้ารถ
แล้วไงครับ
แล้วไงครับ
เหนียวไก่ยังอยู่รถหาย ผมวงนี้ ขอบอกว่าสมบูรณ์แบบมากในเรื่องของการแสดงนะครับวงทั้งวงเข้าใจการเล่นหนักเบาสั้นยาวคำว่าหนักเบาสั้นยาวในที่นี้คือตอนร้องวงจะ drop เบาลงมาให้ซีนนักร้องพอตอนที่จะโหมโหมขึ้นมาด้วยกันให้ซีนทุกคนด้วยกันในการสร้างความ entertain ให้กับคนดูนี่คือสิ่งที่เราBaoYoungBlood กำลังหาอยู่นะครับ ขอให้โชคดี
เอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ลุ้นกันมาหลายต่อหลายวงแล้วนะครับยังไม่มีใครที่ได้ perfect score หรือว่า 12 คะแนนเต็ม สามารถผ่านเข้าไปสู่ semi final ได้เลย และสำหรับกติกาพิเศษ วงที่ได้ 9 คะแนนขึ้นไปจะผ่านเข้าสู่รอบคัดเลือกเพื่อให้กรรมการตัดสินอีกครั้งครับ แต่ถ้าวงใดทำได้ 12 คะแนนเต็มหรือ perfect score วงนั้นจะผ่านเข้าสู่รอบ semi final ทันที จะเป็นบรรเจิด Paradise หรือไม่เราขาดเพียงแค่คะแนนเดียวเท่านั้นให้เต็ม 12 ขออนุญาตเริ่มต้นที่พลพลก่อนเพราะว่าคะแนนที่ได้ตอนนี้อาจจะลดก็ได้ถ้ากรรมการเปลี่ยนใจครับพี่พลพลครับให้ไว้ 4 เท่าเดิม หรือลดครับ
เท่าเดิมครับ
พี่เขียวครับ เท่าเดิมหรือลดครับ
เท่าเดิมครับ
และผู้ชายคนเดียวคนนี้แหละครับที่จะสามารถให้น้องๆได้ คุณแมวจิรศักดิ์ป่านพุ่ม คุณให้ไว้3ถ้าคุณเพิ่มแค่คะแนนเดียว น้องๆจะไปรอที่ semi-final เลยกับคะแนนเต็ม12คะแนน เท่าเดิม เพิ่ม หรือ ลดครับ
เพิ่มอีก1คะแนนครับ เพิ่มอีก1คะแนนครับ
ความรู้สึกตอนนี้ครับเล่าให้ฟังเราอยากจะรู้ว่าภายในรู้สึกยังไงบ้าง
ขอบคุณกรรมการทั้ง3ท่านมากๆเลยครับขอบคุณมากจริงๆครับ
และนี่แหละครับก็คือหนึ่งวงที่จะไปรออยู่แล้วนะครับในรอบ semi-final ดังๆให้กับบรรเจิดพาราไดซ์
ขอบคุณครับ
เฮ้ยอย่าลงอย่าลงต้องได้เร็ว ดีแล้ว12แล้ว12
ขอบคุณนะครับขอบคุณรายการนี้มากๆเลยรอบต่อไปขอให้ตาเลย เดี๋ยวเรางัดกล้องนี้มาโชว์ เดี๋ยวเจอกันหลวง
ขอแสดงความดีใจกับน้องๆด้วยนะครับที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบ semi-final เป็นวงแรก
ดนตรีสร้างคุณค่าชีวิต